ข้อ 336 ดังได้สดับมาพราหมณ์คนหนึ่งชื่อชานุสโสนีเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแล้วทูลถามอย่างนี้ว่า พระโคดมผู้เจริญพวกข้าพระองค์แลชื่อว่าพราหมณ์ย่อมให้ทานทั้งหลายย่อมทำบุญทั้งหลายที่เชื่อแล้วทำอุทิศว่าขอทานนี้จงสำเร็จแก่ญาติสายโลหิตทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้ว ขอญาติสายโลหิตทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วจงบริโภคทานนี้พระโคดมผู้เจริญทานนั้นย่อมสำเร็จแก่ญาติสายโลหิตทั้งหลายผู้ล่วงลับไปแล้วได้แล้วหรือ ญาติสายโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้นย่อมบริโภคทานนั้นแล้วหรือ พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพราหมณ์ทานย่อมสำเร็จได้ในฐานะแล ย่อมไม่สำเร็จในอัฏฐานะ พราหมณ์ทูลว่าพระโคดมผู้เจริญก็ฐานะเป็นไฉนอัฏฐานะเป็นไฉน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพราหมณ์คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปละ เป็นผู้มีความเห็นผิดผู้นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงนรก อาหารใดสำหรับสัตว์นรกเขาย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในนรกนั้นด้วยอาหารนั้น เขาดำรงอยู่ได้ในนรกนั้นด้วยอาหารนั้น พราหมณ์ทานนั้นย่อมไม่สำเร็จแก่เขาผู้ดำรงอยู่ในฐานะใดฐานะแม้นี้แลเป็นอัฏฐานะ พราหมณ์ก็คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไปละผู้นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานอาหารใดสำหรับสัตว์ทั้งหลายผู้เกิดในกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานเขาย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในกำเนิดสัตว์ดิรัจฉานนั้นด้วยอาหารนั้นละฐานะแม้นี้แลเป็นอัฏฐานะ พราหมณ์ก็คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตละ เป็นผู้มีความเห็นชอบผู้นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงความเป็นสหายของมนุษย์ทั้งหลายอาหารใดสำหรับพวกมนุษย์เขาย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในมนุษยโลกนั้นด้วยอาหารนั้น เขาย่อมดำรงอยู่ในมนุษยโลกด้วยอาหารนั้น พราหมณ์ทานนั้นย่อมไม่สำเร็จแก่เขาผู้ดำรงอยู่ในฐานะใดฐานะแม้นี้แลเป็นอัฏฐานะ พราหมณ์ก็คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้งดเว้นจากปาณาติบาตละผู้นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงความเป็นสหายแห่งทวยเทพอาหารใดสำหรับทวยเทพเขาย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในเทวโลกนั้นด้วยอาหารนั้นละฐานะแม้นี้แลเป็นอัฏฐานะ พราหมณ์ก็คนบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีปกติทำสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงละเป็นผู้มีความเห็นผิดผู้นั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงเปรตวิสัยอาหารใดสำหรับสัตว์ผู้เกิดในเปรตวิสัย เขาย่อมยังอัตภาพนั้นให้เป็นไปด้วยเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารนั้น เขาย่อมดำรงอยู่ได้ในเปรตวิสัยนั้นด้วยอาหารนั้น อีกอย่างหนึ่ง มิตรและอมาตย์หรือญาติสายโลหิตของเขาตามส่งให้ซึ่งทานใดแต่มนุษยโลกนี้ เขาย่อมยังอัตภาพให้เป็นไปในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานนั้น เขาย่อมดำรงอยู่ได้ในเปรตวิสัยนั้นด้วยทานนั้น พราหมณ์ทานนั้นย่อมสำเร็จแก่เขาผู้ดำรงอยู่ในฐานะใด ฐานะนี้แลเป็นฐานะ พราหมณ์ทูลถามว่าพระโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสายโลหิตนั้นผู้ล่วงลับไปแล้วไม่เข้าถึงฐานะนั้นไซใครจะบริโภคทานนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพราหมณ์ญาติสายโลหิตของเขาแม้เหล่าอื่นผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นผู้เข้าถึงฐานะนั้น พวกเขาย่อมบริโภคทานนั้น พราหมณ์ทูลว่าพระโคดมผู้เจริญก็ถ้าญาติสายโลหิตนั้นนั่นแลผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นผู้ไม่เข้าถึงฐานะนั้น และญาติสายโลหิตของเขาเหล่าอื่นผู้ล่วงลับไปแล้วก็ไม่เข้าถึงฐานะนั้น ใครจะบริโภคทานนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่าพราหมณ์ฐานะที่จะพึงว่างจากญาติสายโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้วโดยการช้านานนี้เป็นอฐานะแลไม่ใช่โอกาส พราหมณ์อย่างไรเสียแม้ทายกก็เป็นผู้ไม่ไร้ผล ชานุสโสนิสูตรมาในทัศกานิบาตอังคุตตรนิกาย